สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน
เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมราชินีเสด็จพระดำเนินมาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับกับผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้มาออกร้านจำหน่ายสินค้า เนื่องจากพระองค์ท่านทราบดีครับว่า ช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็ยากลำบากพอมีงานพระราชทานปริญญาบัตรพระองค์ท่านก็มีพระบรมราชานุญาตให้คัดผู้ประกอบการโอท็อปมาขายสินค้านะครับเพื่อเพิ่มพูนรายได้แล้วก็เสด็จพระดำเนินทรงเยี่ยมเนี่ยท่านได้มีโอกาสพบเด็กรุ่นใหม่นะครับที่มีความรู้มีความสามารถในการสืบทอดรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในเรื่องของผ้าทอมือนะครับ ทั้งห้ากลุ่มเนี่ยนะครับก็พระองค์ท่านได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณขนานนามว่าห้าขุนพลผ้าไทยของพระองค์ท่านที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะ ช่วยเป็นหลักประกันนะครับว่า ภูมิปัญญาที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงรื้อฟื้นให้อยู่คู่กับสังคมไทยเนี่ยจะได้รับการอนุรักษ์รักษาแล้วก็ต่อยอดออกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่มีที่สิ้นสุดอันเป็นความมั่นคงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านเครื่องนุ่งห่มของชนชาติไทยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับที่กรมการพัฒนาชุมชน ได้น้อมนำมาเพื่อมาขับเคลื่อนต่อไปก็คือในเรื่องของการที่จะเปิดโอกาสนะครับให้วิชาทอผ้าเนี่ยได้กระจายไปสู่อนุชนคนที่อายุยังน้อยๆนะครับได้มีโอกาสได้สัมผัสได้เรียนรู้แล้วก็ได้สืบสานรักษาและต่อยอด วิชาทอผ้านะครับวิชาทำผ้าเพื่อให้ผ้าไทยเราเนี่ยนะครับมีผู้ผลิตผู้คิดค้นเนี่ยมากมายเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจากเรื่องของการช่วยส่งเสริมในเรื่องของการตลาดสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ยท่านเป็นผู้ที่ มีส่วนสำคัญยิ่งในฐานะผู้นำ ในการที่จะอนุรักษ์รักษาศิลป์ ผ้าถิ่นไทยไว้ให้อยู่คู่กับบ้านเมืองแล้วก็ทำให้ คนเนี่ยเกิดความตื่นตัวในการสวมใส่ผ้าไทยซึ่งข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนทุกคนนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคีเครือข่ายนะครับก็จะได้น้อมนำเอา แนวทางซึ่งพระองค์พระราชทานไว้ให้เนี่ยนะครับไปขับเคลื่อนให้บังเกิดผลสำเร็จอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ขวัญตาผ้าไทย จังหวัดหนองบัวลำพู โดยนางสุมามานเตจะ ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ขวัญตาผ้าไทย เอกลักษณ์เฉพาะคือผ้าด้นมือและตกแต่งด้วยมือ เป็นเอกลักษณ์ที่กลุ่มเย็บผ้าขวัญตา เป็นผู้ผลิต รังสรรค์ เพื่อให้เกิดงานที่มีคุณภาพปราณีตงดงาม ด้วยการเย็บและตกแต่งด้วยมือ โดยการใช้วัตถุดิบผ้าฝ้ายทอมือ ย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งก่อนการตัดเย็บ ทางกลุ่มจะมีการนำผ้าไปผ่านกระบวนการฟอก ทำให้ไม่เกิดการตกสี และไม่มีการหดตัวหลังการตัดเย็บ และเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร จุดขายของผลิตภัณฑ์ที่สำคัญก็คือ การตัดเย็บและประดับตกแต่งด้วยวิธีการด้นมือ ที่นำมาประยุกต์ให้เข้ากับดีไซน์ ความเป็นสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว กลายเป็นแฟชั่นร่วมสมัยสุดเก๋ เท่ไม่เหมือนใคร
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุมามานเตจาค่ะ เป็นประธานกลุ่มผ้าเย็บมือและตกแต่งด้วยมือ ภายใต้แบรนด์ขวัญตาค่ะ แบรนด์ขวัญตานะคะ ก็คือจริงๆเป็นชื่อของคุณแม่ค่ะ เกิดมาก็เห็นคุณแม่นะคะ ทอผ้าแล้วก็เย็บผ้าด้วยมือ พอโตมาปุ๊บก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปเรียนที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีนะคะ แผนกผ้าและเครื่องแต่งกาย ช่วงที่เป็นไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็ได้ตัดเสื้อผ้าใส่เองนะคะ แล้วก็เอางานของคุณแม่ที่เป็นงานเย็บมือด้นมือนะคะ ที่ตกแต่งด้วยมือมาใส่บนตัวตัวเสื้อ แล้วทำให้คนถามว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ทำขายนะคะ ช่วงนั้นพอดีก็ได้มีโอกาสนะคะ ว่ามาปรึกษาคุณแม่ แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการ ไปปรึกษาของกรมการพัฒนาชุมชนพชเรานะคะ ก็มี โอท็อป นะคะ ทาง โอท็อป เราก็ได้มีโอกาสไปขาย ทำเสร็จแล้วก็ได้ไปขาย พอไปขายปุ๊บนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าที่ที่กรุงเทพนะคะ สนใจในเรื่องของทั้งในเรื่องของดีไซน์ ในเรื่องของ ลวดลายที่เราทำตัวเสื้อนะคะ ทำให้เราประสบความสำเร็จ ก็เลยสร้างศูนย์เรียนรู้นี้ขึ้นมา จริงๆเราก็ต้องสานต่อสมเด็จพระพันปีหลวงที่ท่านได้ ทรงสร้างเอาไว้ แล้วเราก็ต้องอนุรักษ์แล้วก็สืบสานตรงนี้เอาไว้ให้ดี แล้วก็ต้องอนุรักษ์อยู่กับคนไทยไปตลอดนานเท่านาน ก็เลยเกิดศูนย์เรียนรู้นี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นที่โชคดีว่าทางจังหวัดนะคะ ก็ได้เล็งเห็นโดยเฉพาะทาง กรมการพัฒนาชุมชนได้เห็นนะคะว่าเรามีความตั้งใจทำศูนย์แหละ แต่ทำยังไงมันจะมีมากขึ้น ก็เลยได้มาส่งเสริมให้เป็นวิชาลัยผ้าทอหนองบัวลำพูวิทยาเขตขวัญตา ตรงนี้จะเป็นครูที่สอนนะคะ เป็นปราชญ์ที่อยู่ในจังหวัดเราที่มีความสามารถให้ความรู้ แล้วสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้ วิชาลัยเราเกิดขึ้นก็จะมีหลายๆสาขาวิชานะคะ ตั้งแต่การย้อมการทอการเก็บลวดลาย การดีไซน์ การทำ pattern นะคะ หรือมากกว่าตอนนี้ก็คือ ยี่สิบหก สาขาวิชาเรียน ตรงนี้เราต้องขอบคุณทางกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่มีโครงการดีๆมา ผ้าไทยจะต้องไม่หายไปจากประเทศไทย ผ้าไทยจะต้องคงอยู่ ยิ่งมีคุณค่าอยู่แล้ว ก็จะได้มีคุณค่ามากขึ้น ต้องบอกว่าล่าสุดเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ต้องบอกว่าเป็นของขวัญชิ้นเอกของของเอ่อตัวดิฉัน เพราะว่าเราแล้วถูกเชิญไปเดินที่ลอนดอนแฟชั่นวีค คนที่นั่นตื่นตาตื่นใจว่าแบบใช่ผ้าไทยเหรอ ใช่ เออเป็นงาน handmade เหรอ แบบมันเป็นไปไม่ได้ มันอะไรอย่างนี้คือสวยงามแล้วอยาก เราก็อยากกลับมานะคะ แล้วก็อยากจะมาเห็นประเทศไทยเรา อยากจะมาเที่ยว การดีไซน์ของแบรนด์ขวัญตานะคะ ตัวดิฉันจะดีไซน์ตั้งแต่ต้นน้ำเลย ตั้งแต่ย้อม เราจะดีไซน์เลยว่าเราจะตัดเป็นชุดอะไร พอเรามาขึ้นเส้นยืนนะคะ แล้วเรามาทอ เราจะวางเลยว่า ชายมันจะต้องมีเป็นรูปแบบไหน แล้วก็ใช้สีอะไร ข้างบนสีอะไร ยกแบบไหน แล้วเวลาเราเอามาตัดเสื้อเป็นชุดเนี่ยนะคะ มันถึงมีความแตกต่าง นะคะ อย่างผ้าขิด ยกดอกที่เราเป็นผ้าขิดที่ผ้ายกเนี่ยนะคะ อ่า เราก็จะทอเป็นพื้นธรรมดา แต่ตอนนี้เราจะเอามัดหมี่ มาทอยกขึ้นมาอีกนะคะ แล้วจะทำให้ผ้าตัวนี้เรามีมิติมากขึ้นนะคะ เราจะเอาขบวนการของโบราณบรรพบุรุษเรา มาประยุกต์กับ แนวความคิดสมัยใหม่ พอดีไซน์เสร็จเราก็จะมีการตกแต่งอีกหลายๆอย่างนะคะ เกิดมาเป็นชิ้นงานที่มันเป็นแบบพรีเมียมได้เลย ที่ถูกคัดว่าหนึ่งในห้าที่ไปถวายงานท่านนะคะ ทำให้เรารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากในชีวิต จากที่เราบอกว่า ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นบุญอันสูงสุดด้วย สมเด็จพระพันปีหลวง ท่านได้ ได้สร้างมา แล้วก็ สมเด็จพระราชินี ท่านได้มาสานต่อ แล้วเราได้มาถวายงาน รู้สึกเป็นเกียรติมาก ครั้งหนึ่งในชีวิตถือว่าเป็นบุญมหาศาลที่เราได้มีโอกาสในวันนี้ค่ะ ดิฉันก็อยากจะฝากแบรนด์ขวัญตาด้วยนะคะว่า ให้ส่งเสริมสนับสนุนนะคะท่านซื้อเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นนะคะก็สามารถช่วยคนในชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภูแล้วที่สำคัญนะคะก็คือส่งเสริมช่วยกันนะคะเด็กๆของจังหวัดหนองบัวลำภูหรือว่าหลายๆจังหวัดยังรอท่านให้กำลังใจอยู่นะคะเรามาช่วยกัน สร้างผ้าไทยให้คงอยู่ใน ในบอกว่าชาติไทยเราต่อไปนะคะหนึ่งชิ้นนะคะทุกท่านขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือหนึ่งในผู้สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งในห้าขุนพลผ้าทออีสาน